คือว่า ท่านได้กินยาที่ข้าให้ท่านไปแล้วหรือยัง นั่นคือวิตามินเอที่ช่วยบรรเทาอาการตาบอดกลางคืนได้ แม้ว่าข้าจะไม่รู้อาการของท่านโดยตรง แต่ก็ดีต่อสายตาของท่าน ดีกว่าไม่ทำอะไรเลยนะ ของที่ไม่รู้ที่มาที่ไปข้าไม่กินหรอกนะ ความจริงคือกินไปแล้ว ความหวังดีแต่กลับถูกมองเป็นสิ่งเลวร้าย เอาเถอะนะ องค์รัชทายาทจะหาเรื่องสร้างความสัมพันธ์อีกแล้วสินะ คอยดูเถอะนะว่าฉันจะจัดการกับเธอยังไง อ๋อ จริงด้วยนะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เจ้าจะเป็นสาวใช้ส่วนตัวของข้า ได้โปรดรับผิดชอบต่อหน้าที่ด้วย ส่วนตัวอย่างนั้นเหรอ <laughs> คิดไม่ถึงเลยนะ คิดไม่ถึงเลย ในโลกแห่งความเป็นจริง ถูกรักษาจนหายดีแล้ว และก็ยังสามารถกลับไปได้แล้วด้วย เป็นการรักษาที่ราวกับปาฏิหาริย์เลยนะ แต่ว่าพี่ซ่องก็ยังกลับมาช่วยเพื่อนอีก ก็ไม่ใช่แค่เพื่อเพื่อนหรอกนะ แต่ว่าก็เป็นห่วงชินเจ้าด้วย ผลสุดท้ายเมื่อกลับมา สิ่งต่างๆก็เปลี่ยนไป และเจ้าเด็กนั่นก็กลายเป็นรัชทายาทไปแล้ว แม้จะเป็นเพียงชั่วคราวก็เถอะนะ ยังไงก็ตาม ตอนนี้พวกเราก็กลายเป็นนางสนมผู้สูงศักดิ์แล้ว หากว่าเธอต้องการความช่วยเหลืออะไร ก็เรียกฉันได้ตลอดเวลาเลยนะ ขอแค่สามารถขัดขวางองค์ชายเก้าไม่ให้รับตำแหน่งฮ่องเต้ได้ ทำภารกิจให้สำเร็จและปล่อยฉันกลับบ้าน มันก็คุ้มค่าที่จะสู้อยู่ ก่อนหน้านี้เธอยังสนใจองค์ชายเก้าอยู่เลยไม่ใช่เหรอ ทำไมจู่ๆทุกอย่างถึงได้ดูเร่งรีบขนาดนั้นล่ะเฮ้ยสิ่งต่างๆในชีวิตล้วนไม่จีรัง ฉันเคยรู้สึกว่าในโลกแห่งความเป็นจริง ตัวเองนั้นโง่เกินไป ฉันจินตนาการว่าสักวันหนึ่ง ฉันจะสามารถเข้าไปสู่อีกโลกหนึ่งได้ เหมือนกับนิยายเดินทางข้ามเวลา แล้วจึงส่องแสงเจิดจ้า แต่ไม่คิดเลยว่า อย่างน้อย ฉันก็มีโอกาสเลือกใช่หรือไม่ใช่ ตอนนี้ถูกขังอยู่ในกรงที่ทำจากทองคำ ก้าวที่พลาดไปแล้ว จะตกสู่หายนะที่ไม่มีวันฟื้นคืน เข้าใจ แม้ว่าตำแหน่งองค์รัชทายาทจะเป็นเพียงชื่อ แต่ก็ไม่ใช่การเลื่อนตำแหน่งที่รวดเร็ว ฉันจะรีบหาทางรับมือให้เร็วที่สุดนะ งั้นคำถามตอนนี้ก็คือ ผู้ที่ทะลุมิติมาและอยู่กับองค์ชายเก้ากำลังคิดอะไรอยู่นะ ดูเหมือนว่าเธอจะไม่ค่อยเคลื่อนไหวไปมาในพระราชวังมากนัก ฉันจึงไม่เคยเห็นเธอมาก่อนเลย แต่ว่านะพี่ซ่องมีอยู่คำหนึ่งไม่รู้ว่าจะถามดีไหม อะไรเหรอ พูดมาเถอะนะ เออ พี่ซ่อง พี่คิดจริงๆเหรอว่าฉินเจาเหมาะกับการเป็นฮ่องเต้ ฉันก็กำลังคิดอยู่เหมือนกัน ทำไมกัน ทำไมถึงได้เป็นแบบนี้ เทพธิดา เจ้าบอกว่าข้ามีดวงชะตาที่จะได้เป็นฮ่องเต้ไม่ใช่หรือ แต่ทำไมทุกอย่างมันถึงไม่เป็นไปตามที่ข้าต้องการ แต่กลับกลายเป็นเรื่องที่ยากมากขึ้นเรื่อยๆ แม้แต่ผู้แพ้อย่างชินเจ้าก็สามารถนั่งบนบัลลังก์ขององค์รัชทายาทได้ แต่ข้าทำไม่ได้เหรอ ช่างเทียน ถึงแม้ว่าลูกน้องที่ส่งไปยังจวนอ๋องก่อนหน้านี้จะรายงานกลับมาว่าทุกอย่างปกติไม่มีข้อยกเว้นก็ตาม แต่ก็ยังได้รับการยืนยันด้วยว่าฉินเจาได้เรียนรู้สูตรอาหารสมัยใหม่และเคล็ดลับมากมายจากภรรยาผู้ที่ตายไปของเขา ดังนั้นมันเป็นเรื่องปกติที่แผนเดิมของเราจะใช้ไม่ได้ผล ในกรณีที่มีข้อมูลที่เท่าเทียมกัน พวกเราไม่มีข้อได้เปรียบใดๆเลย ทำได้เพียงค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปอย่างมั่นคง เจ้ากำลังบอกว่าข้าคนนี้ไม่ได้ดีไปกว่าไอ้พิการนั่นเหรอ จะเป็นไปได้ยังไงล่ะ ข้าเชื่อมั่นอย่างยิ่งว่าท่านคือผู้ยิ่งใหญ่ที่แท้จริงที่สามารถเป็นผู้นำราชวงศ์ได้ ต่อให้ข้าต้องแหลกสลายไป แต่ข้าก็จะสนับสนุนท่าน ดูเหมือนว่าเขาจะใจร้อนแล้วนะ ทั้งๆที่ในนิยายกล่าวว่าองค์ชายเก้าแม้จะยังมีความหุนหันตามวัยหนุ่มก็ตาม แต่ก็ดูสุขุมมากกว่านี้ เป็นไปได้ไหมว่าหลังจากที่รู้ตอนจบอันสวยงามของนิยายเดอะคิงตามต้นฉบับแล้ว ก็กลายเป็นคนหงุดหงิดควบคุมอารมณ์ไม่ได้แล้ว พอได้รู้ว่าตัวเองจะได้รับสิ่งนั้นมา ก็กลัวว่ามันจะหายไป อืม สิ่งที่เทพธิดาพูดก็ถูก ข้าผิดเองที่ข้าทำผิดเมื่อเร็วๆนี้ ข้าไม่สามารถควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้ ไม่ได้ทำให้เจ้ากลัวใช่ไหม ข้านะ เชื่อใจเทพธิดาตลอดเลย เทพธิดาเองก็จะช่วยข้าตลอดไป รอให้ข้าได้บัลลังก์นั่นมา ข้าจะให้คนนับล้านรู้ว่าฉินช่างเทียนสามารถทำได้ และเจ้าก็จะเป็นฮองเฮาของข้า พวกเราต่างก็ถูกหลอกด้วยกัน มาพยายามไปด้วยกันเถอะนะ กลับไปโลกแห่งความเป็นจริงไม่ได้แล้ว ต่อให้ต้องตายก็ต้องตายอยู่ที่นี่ ในขณะเดียวกัน คนสองคนที่ไม่ไว้วางใจอะไรเลย หลังจากที่เปลี่ยนร่าง มันเจ็บนะ ที่สามีจำฉันไม่ได้แล้ว ฉันรู้สึกเศร้ามากที่ไม่สามารถโพสต์คำโวยวายเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้ สาวใช้ส่วนตัวขององค์รัชทายาทเข้ารับตำแหน่ง ใจเย็นๆนะซ่งเกอ ก็แค่การดูแลอาหารการกินของฝ่าบาทเองไม่ใช่เหรอ ง่ายจะตาย พระเจ้าได้โปรดช่วยให้ฉันใส่ยาได้สำเร็จเถอะนะ วิตามินเอ อืม ยาจะหวานไปหน่อย แบ่งเป็นชิ้นๆ แล้วผสมกับน้ำกับขนมล่ะเป็นไง ดี งั้นก็เอาแบบนี้แหละนะ